The sun and the ocean, all mine.
เอาละสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่KarunGO นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าซาต้านะครับ เราจะมาสอนเล่นตัวนี้นะครับ กับการบินเก็บ stack 5 stack นะครับทำยังไงให้มันดูง่ายที่สุดนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชมกันก่อนเลย มาถึงขั้นตอนของการที่เราจะมาเก็บบินเก็บ stack กันแล้วนะฮะ ก็ตัวซาต้าเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ skill กันก่อนนะครับ skill 1นะครับปาเข้าไปมันจะระเบิด stack ตุ่มนะครับ skill 2นะครับเป็นพายุนะครับ ปล่อยออกไปแล้วมันจะบินกลับเข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็ skill ulti นะครับมันสามารถกดปุ๊บมี stack ขึ้นบนหัว ถ้าเรากดอนาล็อกนะครับ มันจะขยับไปตามที่นิ้วเรา สั่งนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะเก็บ stack กับซาต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ เราสามารถเก็บ stack ได้กับ creep นะครับ creep lane Dark Slayer นะครับฮีโร่แล้วก็ skill ของเรานะครับ นี่แบบนี้ นี่เห็นไหม โอเค เดี๋ยวรี cooldown ก่อน มาถึงการเก็บ stack ของ creep lane กันก่อนนะครับ combo ของมันนะครับ combo แรกเลยก็คือ basic นะครับ ปล่อย skill 1ก่อน กด skill 2นะครับ แล้วกด ulti ขยับไปนะครับ แล้วก็กด skill 1กด skill 2อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับนะครับ กด skill 1กด skill 2แล้วก็ขยับนะครับปึ๊บปึ๊บขยับไปมาไปมาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องคือการกดตีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เราขยับนะครับ สิ่งที่ทำให้เราขยับตอนที่เราเก็บ stack อยู่เนี่ยคืออนาล็อกตรงนี้นะครับ ที่ผมกำลังหมุนอยู่ตรงนี้นะ นี่ ถ้าผมไม่กดตีเลยเดี๋ยวผมจะไม่กดตีนะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ เห็นเปล่า มันไม่ใช่การกดตีนะครับ การกดตีคือการตีเฉยๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตีเฉยๆไม่ได้ทำให้ตัวมันขยับนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นปะนี่ผมไม่ได้ขยับอนาล็อกเลย อีกทีนึงนะครับ combo เนี่ยบินให้ไปชนนะครับ อย่าโลกนะครับ ตอนที่เราบินเนี่ยอย่าโลกนะครับ ปล่อย skill 1 skill 2นะครับจำเส้นทางที่เราปล่อยไว้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมจำเส้นทางให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อย skill ไปทางนี้นะครับแล้วบินออกไปทางนี้ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ มันก็เครื่องตกนะครับ หรือใครบางคนที่แบบว่าชอบปล่อย skill อย่างนี้นะครับ ปล่อย skill อย่างนี้ไปก่อนนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผม ปล่อย skill อย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บบินไปปึ๊บปึ๊บเห็นไหมสามารถบินได้รอบตัว อย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ผมว่าอาจจะต้องฝึกเยอะหน่อยนะ ถ้าเป็น skill basic ก็คือบินให้มันอยู่แบบ จึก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 เนี่ยบินไปมาไปมาอย่างเงี้ย skill เดียวนะครับเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยถ้าลงมันก็จะเครื่องตกเงี้ย <laughs> โอ้ยไอเฮียโชว์โลกไปทีหนึ่งนะโอเคอีกทีหนึ่งนะครับกด skill ปา skill 1 skill 2นะครับขยับไปมาขยับไปมาขยับไปมาแค่นี้แหละ นะครับ ulti combo ง่ายๆนะครับส่วนใครที่คิดว่าตัวมัน skill 1ธรรมดาเนี่ยมันสามารถกดแล้วก็ใช้ ulti โดยที่ไม่ใช้ skill 2ได้ไหมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมี skill 2มันก็เก็บ stack 5 stack ได้อ่ะปล่อย skill 1ไปปึ๊บไม้ตี5 stack ละเนี่ย ง่ายมากนะครับ ส่วน skill 2ก็เช่นเดียวกันครับไม่ต้องมี skill 1มันก็เก็บ5 stack ได้นะครับปึ๊บปึ๊บ skill 2ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม5 stack เหมือนกัน ง่ายๆครับ ตัวนี้เนี่ยมันง่ายกว่าฟอร์เรนเยอะนะครับถ้าเราจับจุดได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากแค่อย่าบินมั่วซั่วแค่นั้นเองนะครับ มันบินข้ามขื่อได้นะครับ skill ulti เนี่ยมันข้ามขื่อได้เห็นไหมแบบเนี้ยปล่อย skill 2ไปปุ๊บกดข้ามขื่อเห็นเปล่า ปึ๊บปึ๊บ จริงๆอ่ะถ้าเรามีแค่ skill เฉยๆโดยที่เราไม่มี ฮีโร่หรือไม่มีอะไรเลยมันก็บินเก็บ stack จนใช้ ulti ครบ5 stack ได้นะเดี๋ยวทำให้ดู นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มันก็ขึ้นได้เหมือนกันประมาณนี้แหละขี้เกียจทำให้ดูนะฮะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยช่องนี้ อ่ะโดยรวมประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีเก็บ stack แบบที่2เนาะมันจะมีแบบว่าเราไม่ต้องใช้ ulti เลยก็ได้เราไม่ต้องใช้ skill 1 skill 2เลยก็ได้นะครับ การเก็บ stack แบบที่2เนี่ยคือการที่ในกรณีที่เราแบบไม่มี mana แล้วเงี้ยสามารถใช้ skill ได้แค่อีกครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราต้องเอาตัวรอดเนี่ยก็คือการใช้ ulti ไปเลยนะครับพุ่งชนกับตัวละครที่เรากำลังหนีอยู่เนี่ย อย่างเงี้ยปล่อยมันไปซึก จึ๊กเห็นไหมกดตี นะครับแล้วกดอนาล็อกเลื่อนกดตีอนาล็อกเลื่อนเห็นไหมแล้วก็ flicker มันอย่างงี้ก็ได้ เห็นไหม หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าต้องการเร็วๆนะครับปึ๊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 บกด flicker ปึ๊บเข้าป้อม เห็นไหม บินให้ชนก็พอครับถ้าเราบินไม่ชนอ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงให้วิธีลกให้ดูนะครับปา skill ไปที่ตัวละครปึ๊ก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 แล้วก็เลยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเห็นปะ เนี่ยถ้ามันไม่ชนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไหล แล้วยิ่งเราเนี่ยเก็บ stack ได้เร็วเท่าไหร่แล้วก็สามารถ ทำให้มันครบ5 stack ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย skill มันจะ cooldown ไวยิ่งขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบเร็วๆเลยนะปึ๊บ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  เดี๋ยว7เดี๋ยว8วินะ เนี่ยแล้วถ้าเราเก็บ stack แบบช้าๆเนาะ ปึ๊บกด skill 1ปึ๊บกด skill 2ปึ๊บ skill 3ปึ๊บ skill 1ปึ๊บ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 ไป12เห็นปะ แล้วถ้าเราบิน3 stack มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดู นี่4 stack อันนี้กูไม่แน่ใจละ <laughs> กูเริ่มงงๆแล้วว่าทำไมมันเก็บ stack เดี๋ยวก็นานเดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็เร็วนะฮะ เอาที่มันสบายใจแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่ายิ่งเก็บ stack ได้เยอะเท่าไหร่มันก็ ทำให้ลด cooldown ได้ไวขึ้นเนาะแล้วก็ออกของลด cooldown เช่นพวกเนี่ยครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ย บินได้เยอะขึ้นนะครับอย่างละ10อย่างละ10%เนี่ย ตัดเลือดบางคนเขาก็ออกบางคนก็ไม่ออกนะครับแต่ผมว่าออกก็ดีนะครับออกมันก็เยี่ยมนะครับ เพราะว่ามันมีลด cooldown ตั้ง 10% นะครับต่อให้มันไม่มีตัวดูดเลือดเลยผมว่าออกมันก็ดีเพราะว่า มันมีค่า stack ในการ ทำ damage เนี่ยตั้ง200นะครับซึ่ง item อื่นๆอย่าง Boomstick อย่างเงี้ยครับมันก็ได้200เหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมาะกับซาต้านะครับซาต้าเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ มันจ่าย skill แบบหลากหลายครับแบบรวดเร็วครับ หลายหลายหลาย หลายที่นั่นแหละนะครับมันไม่เหมือนกับพวกแรดเงี้ยครับมันโจมตีทีละครั้งทีละครั้งอย่างเงี้ยครับมันเหมาะกับพวกนั้นมากกว่านะครับ skill shot เนาะ เนี่ยอันนี้มันก็แค่180อันนี้ก็ค่อย140นะครับมันไม่ค่อยเหมาะนะ ถ้าจะออกก็คือออกประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่เน้นแรงก็ผมว่า เปลี่ยนจากอันนี้นะครับ late game เป็นสร้อยนี้ดีกว่านะครับ คือซาต้าพอมันเวล4ปุ๊บมันแรงอยู่แล้วนะครับมันแรงอยู่แล้ว แล้วก็พอหลังจากที่กลางเกม late game ไปมันจะเริ่มทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับเหมือนฟอร์เรนเลยนะครับแต่มันมีผลกับทีมมากกว่าฟอร์เรนนะฮะตัวนี้มันจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเล่นได้สัก 4-5 รอบก็ผมว่าน่าจะเริ่มเก่งเริ่มช่ำกันละ แต่ทุกอย่างครับอาศัยการฝึกนะครับ วิธีบินเนี่ยมันจะมีวิธีอยู่หลายมากนะครับวันนี้ผมให้2วิธีนะ เมื่อกี้เนี่ยผมสอนให้แบบยึกยักยึกยักยึกยักอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่าเอาไว้หลบหลีกพวก skill ผลักหรือว่า skill mage ที่มันแบบนาตาย่าอย่างเงี้ยมันจะยิงไปทางใดทางหนึ่งนะครับไม่ใช่ skill แบบวงกว้างเนาะ เนี่ยถ้ามันอย่างนั้นก็เราก็จะทำอย่างนี้ปล่อย skill ออกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนรอบตัวมันเห็นไหม อีกทีหนึ่งนะ ปล่อย skill ออกไปด้านข้างปึ๊บปึ๊บกดตีนะครับ ทำไมกูหลุดบ่อยจังวะเนี่ย ปึ๊บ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 เห็นไหมบินซ้ายขวาซ้ายขวานะครับหลบตัวมัน บินปึ๊บซ้ายหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเห็นไหม ประมาณนี้ อันเนี้ยต้องใช้สมาธินะ ถ้าไม่ใช้สมาธิคือแบบหลุดนะมันหลุดเหมือนผมเมื่อกี้ เนี่ยปึ๊บหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวานะเห็นไหมถ้าไม่ใช้สมาธิแม่งหลุดไอ้เหี้ย อีกทีหนึ่งนะกึกกึกหลบซ้ายหลบขวากดตีนะไอ้เหี้ยเอาอีกละ โอ้ยกูจะมาสอนคนอื่นแล้วกูจะมาเรียนเองเนี่ย ปึ๊บหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ประมาณเนี้ย เนี่ยครับประมาณนี้ จริงๆมันมีเยอะนะครับ อย่างเช่น เปรียบยกตัวอย่างให้ง่ายนะครับถ้าศัตรูมันอยู่แบบจะตีป้อมกูแล้วอย่างเงี้ยเราอยู่แบบหน้าหลังป้อมเลยเงี้ยปล่อย skill 1ไปก่อนนะครับกดตี้นะครับปล่อย skill 2กดตี้นะครับเพื่อย่นระยะ โอ้ยไม่โดนอีกกูอีกรอบอีกรอบขอแก้มือเมื่อกี้ถือว่าไม่มี กด skill นะครับกดตี้ skill 2อีกทีแล้วก็ปล่อย skill 2อีกที เห็นเปล่า เห็นไหมมันย่นระยะได้นะครับ ถ้าทำแบบรวดเร็วก็เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ ทำแบบรวดเร็วนะปึ๊บปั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 ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปละ สำหรับการเล่นซาต้านะครับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่า combo หรือว่าผมสอนไวไปหรือว่าพูดเสียงดังหรือว่าพูดเบาไปก็ลอง คอมเมนต์มาบอกได้นะครับอยากให้สอนท่าอะไรอยากให้สอนตัวอะไรนะครับท่าเฉยเลยทุยจำผิดจากช่องเก่านะ ก็อยากให้สอน ทุยอยากให้สอนตัวอะไรนะครับหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรนะครับลองมาบอกคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องKarunGOด้วยนะครับเจอกันที่ต่อไป บ๊ายบาย จุกรู